ตำรวจตามรวบแก๊งหลอกเทรดสกุลเงินดิจิทัลพบเหยื่อหลายร้อยรายเสียหายรวมกว่า สิบหก ล้านบาทค่ะ ก่อนหน้านี้ตำรวจไซเบอร์ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มผู้เสียหายหลายร้อยรายนะคะ ถูกหลอกลงทุนสกุลเงินดิจิทัล ผ่านระบบแอปพลิเคชันแอปหนึ่งค่ะ โดยมิจฉาชีพจะใช้วิธีการรับโอนเงิน เพื่อฝากเทรดผ่านช่องทางกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะคะ และมิจฉาชีพก็จะเรียกตัวเองว่าโค้ชค่ะ แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบเทรดให้แก่สมาชิก ซึ่งโค้ชแต่ละคนก็จะมีวิธีการจัดโปรโมชั่น แล้วก็แจกส่วนลดในการลงทุนค่ะ เพื่อหลอกล่อสมาชิกให้เกิดความโลภและอยากลงทุนเพิ่ม นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาหน้าม้าในกลุ่มนะคะ คอยโชว์ยอดเงินดิจิทัล เพื่อทำให้เหยื่อเชื่อว่าหากลงทุนเพิ่มแล้ว จะทำให้ได้กำไรมากขึ้นนั่นเอง และเมื่อเหยื่อหลงเชื่อลงทุนเพิ่มไปนะคะ ได้สักระยะหนึ่งก็จะเกิดการขาดทุนกระทันหัน หรือที่เรียกว่าพอร์ตแตกค่ะ ซึ่งโค้ชก็จะอ้างว่าเป็นการผิดพลาดของระบบ และการตัดสินใจเข้าเทรด จากนั้นโค้ชก็จะชักชวนให้สมาชิกนะคะ โอนเงินเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เพื่อเทรดให้ทุนที่หายไปเนี่ยกลับคืนมา สมาชิกหลายคนก็หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินทบเข้าไป ส่วนสมาชิกบางส่วนที่ไม่ได้ทบเงิน และมีเงินเหลืออยู่บ้างในพอร์ต หากไม่ได้เปลี่ยนรหัสผ่านก็จะถูกเทรดจนเงินหมดไปในวันต่อมาค่ะ ซึ่งต่อมาระบบดังกล่าวแล้วก็กลุ่ม ไลน์ Open Chat ก็ได้ถูกปิดตัวลงไปเมื่อช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กลุ่มผู้เสียหายหลายร้อยราย จึงเดินทางเข้าแจ้งความ รวมมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นกว่า สิบหก ล้านบาทค่ะ และจากการสืบสวนนะคะ ทราบว่ามีผู้ร่วมขบวนการทั้งสิ้น สิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ โดยมีผู้ต้องหาจำนวน สอง ราย เดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางตำรวจไซเบอร์ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้อีก สี่ รายด้วยกัน ส่วนผู้ต้องหาอีก ห้า รายอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ